ปรางค์กู่บ้านแท่น หรือปรางค์กู่บ้านหนองแฝก เป็นโบราณสถานสมัยวัฒนธรรมขอม มีอายุราวพุทธศตวรรษที่ สิบแปด ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านเต่า อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ ปรางค์กู่บ้านแท่น มีลักษณะเป็นปราสาทหินตามแบบอโรคยาศาล หรือสถานพยาบาลที่นิยมสร้างในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ เจ็ด แห่งอาณาจักรขอม ประกอบด้วยปรางค์สร้างด้วยศิลาแลง ประตูทางเข้าอยู่ทางด้านตะวันออก อีกสามด้านเป็นประตูหลอก บรรณาลัยสร้างด้วยศิลาแลง เป็นอาคารรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า กำแพงแก้วสร้างด้วยศิลาแลง มีซุ้มประตูหรือโคปุระ สระน้ำรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ผนังขอบสระกรุด้วยศิลาแลงไปจนถึงพื้น บริเวณปรางค์แห่งนี้มีการขุดพบโบราณวัตถุจำนวนมาก ปรางค์กู่บ้านหนองแฝก เป็นโบราณสถานที่ได้รับการขุด แต่งและบูรณะปฏิสังขรณ์แล้ว เป็นโบราณสถานสำคัญมากแห่งหนึ่งของชุมชน ผู้สนใจสามารถเข้าเยี่ยมชมได้ทุกวันโดยไม่เสียค่าเข้าชม